สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์มูฮัมหมัดอาลี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับกลับมาพบกันนะครับในช่วงของการศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอานนะครับซึ่ง เราทุกคนนะครับ ที่เป็นมุสลิมนะควรอย่างยิ่งนะครับที่จะต้อง จัดสรรเวลาของเรา บริหาร เวลาของเรานะครับให้อยู่ในการ ศึกษาเรียนรู้โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของอัลกุรอานนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงของ สิ่งเวลาที่เราทุกคนจะต้อง ทำความเข้าใจนะครับว่า กุรอานคือธรรมนูญนะครับและกุรอานคือทางนำ แห่งมวลมนุษยชาติดังนั้น เราซึ่งเป็นมุสลิมและก็ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราไม่ควรที่จะต้องมองข้ามนะครับและก็ไม่ควรที่จะเข้าใจว่ากุรอานเพียงแค่ อ่าน ตอนจะมีงานอ่านจะตอนวาระสำคัญนะครับแต่จริงๆแล้วกุรอานคือระบบระเบียบในการดำเนินชีวิตนะครับ ครับพี่น้องเรากลับมาดูนะครับใน ซูเราะห์เรายังอยู่ในซูเราะห์อัรเราะห์มานนะครับยุสที่27นะครับ อายะที่33นะครับที่อัลลอฮฺได้กล่าวไว้นะครับต่อเนื่องนะฮะที่บอกว่ายามาชรันจินนิวัลอินซิอินิสตะตอตุมอันตันฟุซูมินอักตาริสสมาวาติวัลอัรฎิฟันฟุซู จากที่เราได้ทราบไปก่อนหน้านี้นะครับนั่นก็คือการที่บรรดา กุฟาร์นะครับหรือมนุษย์และยินนะซูเราะห์นี้จะกล่าวถึงสองชนิดมักลุกสองอย่างสองชนิดนะครับก็คือมนุษย์แล้วยินนะครับด้วยกับการปฏิเสธด้วยกับการ โอหังยะโสและคิดว่าตัวเองนั้นเก่ง นะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับนี่คือตัวอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับพวกเราทั้งหลายนั้นได้ตระหนัก ถึงสิ่งที่ พระองค์นั้นได้บอกกล่าวนะครับที่บอกว่ายามาชารอนจินวัลอินส์นะโอ้มนุษย์แล้วยิน นะถ้าหากแม้นว่านี่เป็นการบอกว่าจริงๆแล้วมันทำไม่ได้แต่พูดว่า ถ้าสามารถทำได้จริง นะที่บอกว่าโอ้มนุษย์แล้วยินนะครับถ้ามาเป็นว่าพวกท่านทั้งหลายสามารถที่จะหนี นะ คิดว่าจะหนีพ้น นะฮะคิดว่าจะหนีต่อการ เนี่ย ท้องฟ้าจะหนีวิ่งออกให้มันพ้นฟ้าอันนี้ได้พ้นแผ่นดินอันนี้ได้ลองทำดู มันเป็นไปไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับนะนอกเสียจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้ทรงอนุมัติเท่านั้น ดังนั้นพี่น้อง อายะห์นี้บอกกับพวกเราทั้งหลายว่าไม่ว่าจะมีความสามารถขนาดไหน ไม่ว่าเราจะเก่งกาจขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับเพื่อให้รู้ว่า <coughs> สิ่งที่พระองค์สร้างมาเพื่อให้เป็นประโยชน์ให้กับมวลมนุษยชาติเนี่ย นะถ้าวันที่พระองค์จะลงโทษ จะหนีพ้นแค่ไหน นะ จะหนีพ้นได้อย่างไรนะครับแค่นี้ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ตอนที่เราอยู่ตรงนี้นะครับให้เราลองคิดว่าถ้าจะหนีพ้นลองหนีดู ลองทำดูนะ เพื่อให้ได้คิดนะครับว่าท้องฟ้าไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดสิ้นสุด นะ พื้นแผ่นดินก็ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุดนะครับดังนั้นให้เรามองว่านี่คือมัคลุกที่พระองค์สร้าง นี่คือมัคลุกที่พระองค์ ให้กับมนุษย์นะครับได้ใช้ประโยชน์ นะครับแล้วก็ได้บอกทั้งสองอย่างก็คือไม่ว่ายินและมนุษย์ ที่พยายามจะล่อลวงพยายามจะบอกพยายามจะทำให้มีการ ปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและท้ายอัลลอฮฺก็บอกว่าฟะบิอัยยิอาลาอิร็อบบิกุมาตุกัซซิบันและอะไรอีกเล่าที่สองอย่างนี้คือท่านเจ้าทั้งสองสิ่งนี้ก็คือมนุษย์และยินจะปฏิเสธจะฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยุรซะลุอะลัยกุมา ชูวาซุมมินนาริวะนุฮาซุนฟะลาตันตะซิรอน และพระองค์ก็ได้บอกอีกนะครับว่า จะถูกในวันนั้นนะครับก็คือวันกิยามะฮ์แน่นอนอย่างยิ่งนะครับก็คือเขาจะได้รับ เปลวไฟ นะครับทองเหลืองที่หล่อหลอม ให้มันเหลวนะครับ แล้วก็ส่งมาคือพูดง่ายว่าจะถูกลงโทษด้วยกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ เป็นสภาพของ คนที่จะถูกลงโทษในวันอาคิเราะห์ เป็นสภาพของคนที่ฝ่าฝืน ผู้ที่ฝ่าฝืนไม่ว่ามนุษย์แล้วยิน นะครับที่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับพระองค์ก็ได้บอกว่ายุรซะลุอะลัยกุมาชูวาซุมมินนาริ วะนุฮาซุน นะฮะ ทั้งไฟทั้ง ทองเหลืองที่หล่อหลอมมาด้วยความร้อนระอุขนาดนี้ฟะลาตันตะซิรอนก็แน่นอนครับไม่มีใครที่จะช่วยเหลือได้ นะไม่มีใครที่จะ คอยที่จะมา ปัดเป่าคอยที่จะมาป้องกันได้เลย นะดังนั้น นี่แหละพี่น้องมันเป็นอะไรที่ตอกย้ำพวกเราทั้งหลายว่าถ้าวันนี้ นะเรายังคิดว่าเราเก่งเรายังคิดว่าเรานั้น สามารถทำอะไรต่อมีอะไรได้จงคิดไตร่ตรองนึกถึงวันนั้นก่อน และนี่คือสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราลองคิดดูว่าวิ่งหนีท้องฟ้าพ้นไหม วิ่งออกจากแผ่นดินพ้นหรือเปล่า นะครับและ วันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะส่งจะลงโทษคนที่ปฏิเสธผู้ที่ปฏิเสธทั้งหลาย ผู้ที่โอหังผู้ที่ไม่เชื่อฟังด้วยกับอะไรครับไฟแล้วก็ทองเหลืองที่หล่อหลอมแล้วก็เทไปบนศีรษะของพวกเขาทั้งหลายเหล่านั้น ใครจะเป็นคนช่วยเหลือนะครับพระองค์ก็ได้บอกนะครับว่าฟาลาตันตัซิรอนนะไม่มีผู้ที่ใดที่จะช่วยเหลือเขาได้แน่นอนนะครับฟะบิอัยยิอาลาอิร็อบบิกุมาตุกัซซิบันตอกย้ำอย่างนี้พี่น้องเป็นประจำตอกย้ำอย่างนี้ทุกๆครั้งที่มีการนำเสนอเพื่อให้รู้ว่า แน่นอนครับไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับไม่มีการ ยิ่งใหญ่อะไรที่จะมายิ่งใหญ่นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และไม่มีสิ่งใดที่เราจะต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามนอกจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ประทานให้ นะครับนั่นก็คือสิ่งที่บรรดากุฟฟารมักกะฮ์พยายามที่จะ นำเสนอพยายามที่จะบอกแล้วก็ตั้งเงื่อนไขให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ด้วยกับอายะห์โองการต่างๆที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้ตรงนี้นั้นให้รู้ว่า วันนี้ถึงเราจะ เก่งวันนี้ถึงเราจะโอหังจะปฏิเสธจะก้าวร้าวจะอย่างไรก็แล้วแต่สุดท้าย ทุกคนก็ต้องจบชีวิตด้วยความตายแน่นอน ถูกไหมครับและชีวิตหลังความตายคืออะไรนี่แหละครับบรรยากาศนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกนะครับและแล้วก็ได้ย้ำเตือนเพื่อให้เราทุกคนนั้นได้มีสติคิดไตร่ตรองว่าฟะบิอัยยิอาลาอิร็อบบิกุมาตุกัซซิบันและอะไรอีกเล่าที่พวกท่านทั้งพวกเจ้าทั้งหลายนะครับยินและมนุษย์นะที่จะปฏิเสธอันนี้ฟะอิซันชักติสซามาอุฟะกานัตวรดะตันกัดดิฮานนี่อีกบรรยากาศหนึ่งที่อัลลอฮ์บอกให้เห็นถึงความน่ากลัว นะครับของวันที่ เรียกว่าวันกิยามะห์หรือวันใกล้กิยามะห์นะครับที่บอกว่าเมื่อท้องฟ้านั้นได้แตกออก เหมือนกับ กลุ่มควันนะ ที่โพยพุ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับ นะแค่เห็นสภาพอย่างนี้แค่บอกถึงสภาพอย่างนี้ถึงความตะลึงกลัว นะครับก็ให้เห็นถึง บรรยากาศบอกถึงสภาพการนะครับวันกิยามะฮ์เมื่อเกิดขึ้นมันย้อนไม่ได้ คนที่จากเราไปแล้วนะครับก็ไม่สามารถที่จะกลับมาที่จะบอกกับพวกเราทั้งหลายว่าเขาเจออะไรและเขาเห็นอะไรทั้งที่สิ่งต่างๆเหล่านั้น นะครับ มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นและเป็นเรื่องที่พวกเขาทั้งหลายนั้นรู้ว่า ข้อผิดพลาดในการใช้ชีวิตในดุนยามันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแต่ด้วยกับสิ่งที่ เขาได้ปฏิบัติในดุนยาไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรเขาได้เลยนะครับ ฟะบิอัยยิอาลาอิร็อบบิกุมาตุกัซซิบานแล้ววันนั้นใน คำถามที่จะบอกนะครับว่าอะไรที่จะปฏิเสธมีอะไรอีกที่จะคิดว่า จะได้ มาทดแทนในคำพูดในคำสอนในคำบอกต่างๆที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับ ไม่ว่ายินและมนุษย์พูดรวมๆอย่างนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือไม่ยินที่เป็นยินดีแล้วยินที่ไม่ดีเรียกว่าชัยฏอนนั้นทั้งหมดเหล่านี้เป็นซูเราะห์นี้เป็นซูเราะห์ที่บอกกล่าวให้รู้และตระหนัก นะครับถึงการเป็นบ่าวถึงการเป็นมัคลูกนะครับแล้วก็ จะมีความสามารถแค่ไหนจะทำอะไรได้มหาศาลแค่ไหนนะครับพี่น้องครับถ้าเราย้อนไปในอดีตเนี่ย ในอายะห์ก่อนหน้านี้หรือซูเราะห์ก่อนหน้านี้นะครับเราจะเห็นว่า บรรดา คมชนสมูทก็ดีนะอาร์ตก็ดีที่มีความแข็งแรงนะครับที่มีความยิ่งใหญ่ นะฮะในยุคของเขาเนี่ยเรียกว่าไม่มีใครต่อต้านได้และสุดท้ายเป็นอย่างไรล่ะครับ ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันก็เป็นอะไรที่บอกเราจากอายะห์ที่บอกว่าฟะบิอัยยิอาลาอิร็อบบิกุมาตุกัซซิบานและอันใดเล่าที่เจ้านะมนุษย์และยินที่จะปฏิเสธนะฮะการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะเยามะอิซิลลายุสอะลุอันซัมบิฮิอินซุวะลาจาน นะฮะแล้วอัลลอฮ์ก็บอกชัดเจนนะครับบอกตั้งแต่วันนี้ให้เราทุกคนในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาต้องตระหนักในจุดนี้ครับ ในฐานะที่เป็นผู้ที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราก็ต้อง มองตรงนี้นะครับว่าณวันนั้นเนี่ยอัลลอฮ์บอกณวันนั้นจะไม่มีการถูกถามนะว่า บาปอะไรมนุษย์แล้วยินจะไม่ถูกถามว่า เจ้าทำบาปอะไรมาเจ้ามีทำผิดอะไรมาไม่มีครับ ทุกคนรู้อยู่แก่ใจ ทุกคนเข้าใจเลยว่าอะไรที่ผิดพลาดมาในอดีต นะครับ เรียกกันว่า จะใช้คำพูดอย่างนี้บอกว่ารู้อย่างนี้ รู้อย่างนี้ตอนนั้นทำดีก็ดีรู้อย่างนี้ตอนนั้นเชื่อฟังก็ดีรู้อย่างนี้ตอนนั้น ปฏิบัติอย่างนี้ก็ดีมันทั้งหมดสายไปแล้ว นะครับที่มีอายะห์หนึ่งที่บอกว่านะ บรรดากุฟาร์ได้กล่าวว่าวะกุลยาไลตานีกุนตุตุรอบา นะ มันน่าอนาถจริงๆสำหรับฉันนะรู้อย่างนี้เกิดมาเป็นดินเสียดีกว่า เห็นไหมครับ อยากจะกลับกลายเป็นดินเพราะเป็นมนุษย์เป็นบุคคลเป็นยินเป็นคนที่มีสติปัญญาคิดได้ นะครับสร้างสรรค์ได้ทำอะไรได้แต่สุดท้ายทำไมครับ ฝ่าฝืนไม่เชื่อฟัง นะพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงไม่เชื่อฟังรอซูล ที่นำองค์การต่างๆทั้งหมดเหล่านี้มานี่คือบรรยากาศนี่คือสิ่งหนึ่งที่บอกให้กับ มนุษย์แล้วยินได้ทราบว่าวันนั้นไม่มีการทวงถามอะไรไม่มีการสืบทางเพราะ ซ้ายและขวาที่ถูกบันทึก ความดีและความชั่ว ได้ถูกบันทึกไว้เรียบร้อยและแน่นอนเจ้าตัว คือเราทุกคน จะรู้ถึงไม่ต้องรอถึงวันกิยามะฮ์แน่นอนพี่น้องครับแค่วันที่วิญญาณออกจากร่างเนี่ยนะครับ ก็ได้รู้แล้วนะครับว่าเราผิดพลาดอะไร นะครับ ดังนั้นอายะห์กุรอานจึงได้บอกฟะเยามะอิซิลลายุสอะลุอันซัมบีอินซุนวะลาญันฟะบิอัยยิอาลาอิร็อบบิกุมาตุกัซซิบานต้องย้ำอย่างนี้พี่น้องครับว่า เมื่อผมไม่มีอะไรอีกนะครับที่จะได้ ปฏิเสธที่ได้ ไม่ยอมรับอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ ไม่มีแล้วครับ นะถึงจะเป็นคำถามแต่คำถามนี้เพื่อให้รู้ว่าทุกๆอย่างที่อัลลอฮ์บอกมาทุกๆอย่างที่นำเสนอมานั้นเพื่อให้เราได้สติได้ข้อคิดได้ไตร่ตรองนะครับ ยุรฟุลมุจริมูนบิซีมาฮุม บรรดาผู้ที่ ทำชั่วทั้งหลายนะครับไม่ว่าจินและมนุษย์นะครับพวกเขาทั้งหลายนั้นจะรู้ถึงข้อผิดพลาด จะได้มีสัญญาณแห่งข้อผิดพลาดหรือเรียกว่า สัญลักษณ์ ของความผิดพลาดนะบิซีมาฮุมนะฟายุคอซุบินนาวาซิวัลอักดามทั้งหมดเหล่านี้ก็อยู่บนหน้าผากและอยู่บนที่เท้าของพวกเขา ความหมายนั่นก็คือว่าจะได้แยกแยะออกคนผิดและคนถูก หรือเราเรียกกันง่ายๆก็คือชาวสวรรค์และชาวนรกเป็นที่มองแล้วรู้กันเลย นะ คนที่ ไม่ปฏิบัติตาม ผู้ที่ไม่เชื่อฟัง นะครับ พยายามที่จะทำร้ายท่านนบีพยายามที่จะชักชวน นะ เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ทรมานเพื่อให้ออกจากอัลอิสลามทั้งหมดเหล่านี้วันนั้นแหละครับ สัญลักษณ์ก็จะปรากฏขึ้นชัด นะครับ โดยไม่ต้องมาแอบแฝงโดยไม่ต้องมาบอกนะวันนี้เราจะเห็นนะครับว่า มุนาฟิกเนี่ย ก็จะแอบแฝงแสดงตนว่าเป็นมุสลิมแต่จริงๆแล้วในใจของเขาไม่ใช่มุสลิมเราอาจจะไม่รู้นะครับแต่วันนั้น นะ วันกิยามะห์นะครับนี่พูดถึงวันกิยามะห์สภาพของวันกิยามะห์ คนที่ทำชั่วทั้งหลายคนที่ผิดพลาดทั้งหลายคนที่ไม่ยอม รับฟังไม่ยอมคิดไตร่ตรองใน โอกาสหรือในคำตักเตือนต่างๆในคำบอกกล่าวต่างๆวันนั้นเขาจะรู้ตัวเองเลยครับ และก็จะรู้ด้วยกับอะไรฮะสัญลักษณ์ที่ปรากฏชัดบน หน้าผากของเขานะฮะแล้วก็ที่เท้าของเขา เท้าตรงนี้ก็คือต้องวิ่ง ต้องหาต้องทุรนทุรายนะครับ นะ ทุรนทุรายวันนี้ถ้าพูดถึงอย่างนี้พี่น้องเราเห็นแล้ววันนี้ครับ ที่เขาเรียกว่า EM ใช่ไหม ติดตามตัวนี่นะ แต่ก่อนเราก็อาจจะยังมองไม่ออก นะครับแต่วันนี้เป็นไงฮะสัญญาณ ของคนที่ทำผิด สัญลักษณ์ของคนที่ทำชั่ว ซึ่งอายะห์กรนี้บอกเมื่อ 1,400 กว่าปี นะครับเพื่อให้เห็นถึงภาพบรรยากาศวันนี้ไปไหนก็รู้สึกอายรู้สึกเคอะเขินจะต้องปกปิดแต่วันนั้นพี่น้องลองคิดดูว่า ไม่ใช่แค่ที่เท้าอย่างเดียวครับที่หน้าผากของเราก็จะบ่งชี้ชัดนะครับใน สัญลักษณ์ของคนที่ ทำไม่ดีหรือทำชั่วสัญลักษณ์ของคนที่ฝ่าฝืน สัญลักษณ์ของคนที่ ไม่เชื่อฟัง นะครับ แล้วก็ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นความกังวลใจนะครับสภาพทั้งหมดเหล่านี้ให้รู้ว่าเป็นสภาพของความกังวลใจของคนที่ รู้ตัวเองแล้วครับว่า ไม่ได้ว่าชะตานะฮะว่าเส้นทางของการที่เขาจะเจอคืออะไร นะ น้ำร้อน นะฮะทองเหลืองที่หลอมอย่างร้อนๆแล้วก็เทลงบนศีรษะ เขาจะต้องอยู่อย่างนั้นตลอดไปโดยที่ไม่มีคำว่าผ่อนผัน ไม่มีคำว่าผ่อนปลนไม่มีคำว่า วันหยุด นะและทุกครั้งที่เกิดขึ้นมันจะแรงไปกว่าครั้งแรกๆนะทวีคูณความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺ ซุบฮานะได้ ให้เรารู้นะครับถึงบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับและได้บอกว่าฟะบิอัยยิอาลาอิร็อบบิกุมาตุกัซซิบานการเตือนการบอกกล่าว นะเพื่อให้เรารู้ถึงสภาพ ของคนที่กำลังฝ่าฝืนของคนที่กำลัง ไม่เชื่อฟัง นะครับไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และแล้วก็มีคำกล่าวที่บอกว่าฮาซิฮิญะฮันนัมุลลตียุกัซซิบุบิฮัลมุจริมูน อันเนี้ย ก็จะได้เห็นว่าสภาพทั้งหมดแล้วก็จะได้ให้เขาให้เห็นว่านี่คือญะฮันนัม นี่คือนรกญะฮันนัมที่เป็นนรกที่ รุนแรงน่ากลัว ทรมาน นะครับที่สุดของนรก นะครับนั้นนรกญะฮันนัมนี่คือนรกญะฮันนัมที่ซึ่ง บรรดาผู้ที่ ทำชั่วทั้งหลาย ผู้ที่ซอเลมทั้งหลาย ผู้ที่โอหังทั้งหลายเขาได้เคยปฏิเสธมาก่อน นะเขาได้เคยปฏิเสธมาก่อน ดังนั้นพี่น้องครับอันเนี้ยมาเป็นอายะห์ที่ให้เรานั้นได้ผู้ศรัทธาจะต้องตระหนักในจุดนี้นะครับ วันที่ถูกให้เห็นแล้วถูกบอกว่านี่คือนรกสำหรับ นี่คือสถานที่สำหรับคนที่ปฏิเสธคนที่ทำชั่ว มีอะไรบ้างล่ะครับ นะ เล็กๆน้อยๆที่อัลลอฮ์บอกมานะครับไม่ว่าจะเป็น ไฟ นะครับไม่ว่าจะเป็นทองเหลือง นะครับไม่ว่าจะเป็นความร้อนเปลวไฟทั้งหมดเหล่านี้ที่มันจะอยู่ในนรกญะฮันนัม และอีกเยอะแยะมากมาย สำหรับใครล่ะครับสำหรับผู้ที่ทำชั่วสำหรับผู้ที่ปฏิเสธสำหรับผู้ที่ไม่ยอมรับการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการเป็นรอซูลของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยะตูฟูนะบัยนะฮาวะบัยนะฮะมีมินานพวกเขาจะทำอย่างไรในนั้นล่ะครับ นะ หลายคนอาจจะมองว่าไม่เป็นไรหรอก นะครับหลายคนอาจจะมองว่าไม่มีปัญหานะเราพอทนไฟได้ไม่ใช่นะครับ เพราะไฟในนรกนี่นะครับ มันไม่ใช่ไฟที่มันมีอยู่ในดุนยานี้เลยนะครับและพวกเขาทำไมครับยาตูฟูนะบัยนะฮะจะเดินรอบๆหมุนเวียนอยู่ในนั้นความหมายคือจะใช้ชีวิตอยู่ในนั้น ไม่ตาย ไม่เกิดและไม่ตายนะครับนิรันดรเป็นชีวิตที่ต้องถูกทรมาน นะวะบัยนะฮามีมินอานแล้วก็ด้วยกับอยู่ระหว่างไฟ นรกที่ ลุกโชติช่วงและก็ถูกเทไฟเนี่ยถูกเทลงไปบนศีรษะของเขาให้ท่วมตัว นะครับ นี่คือสภาพ ของผู้ที่ ไม่ยอมรับหรือของผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนครับในการบรรยายและการบอก ที่อัลลอฮฺสลาให้บรรยายเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้นะครับเพื่อให้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ได้มีความกลัวมากขึ้นได้มีความตระหนักมากขึ้นในขณะเดียวกัน นะ เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้รู้ว่าถ้าฝ่าฝืนถ้าไม่เชื่อฟังถ้าทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็คือเป้าหมาย ของคนที่ไม่ยอมรับนะครับแล้วก็ได้ทิ้งท้ายที่บอกว่าฟะบิอัยยิอาลาอิร็อบบิกุมาตุกัซซิบานและอันใดเล่าเหตุใดเล่าเรื่องใดเล่าที่เจ้าทั้งสองคือมนุษย์และยินจะได้ปฏิเสธแล้วก็ไม่ยอมรับการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮ์อีกกันนั้นหรือนี่คือคำถามที่มันตอกย้ำนะฮะในความดื้อดึงถ้าแม้มาแม้ว่าเราไม่ไตร่ตรองและเราไม่คิดนะครับเอาละพี่น้องครับเวลาหมดลงแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮัมหมัดอาลี นัดวี ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม